สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับเบเบ้พาเพลินเนาะมื้อนี้ก็มีบักม่วงมาฝากพี่ฝากน้องจ้ากระดงใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อ กะเป็นบักม่วงมันจ้ามาจากโทงจ้าจำน้ำจิ้มมื้อนี้ก็เป็นแจ่วปลาแดกเนาะปลาแดกก็เป็นปลาแดกตอนอยู่จ้าเนี่ย ตอนเป็นตอนเป็นโตอยู่เด้ จ้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมากินบักม่วงกับแจ่วปลาแดกเด้อจ้า อืมอันนี้ก็ตอนบักม่วงจ้า เฮาก็สิคุยกับแจ่วปลาแดกแซ่บๆนี่จ้าพี่น้องเป็นโตเป็นโตอยู่ อันผู้ใดถนัดสีก็สีกได้เด้อจ้า โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตกเนาะ เข็ดแขวเลยจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ย แซ่บแซ่บผู้ใดเบิ่งเบเบ้พาเพลินกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อจ้าเด้อ กะขอบมกขอบใจหลายๆจ้าขอบบุญขอบคุณสุผู้ทุกคนเนาะ จ้าคุยอะ คุยเนาะ คำเนี่ย อ๋อ กินเข้าไปแล้วจ้า แซ่บ มันยากบ่ถือก บักม่วงบ้านเฮานี่แซ่บคักอีหลีช่วงนี้ก็นาบักม่วง เป็นของตอนพี่ตอนน้องจ้า อืม อันนี้ก็หั่นไว้หลายแบบ แบบสั้นก็มีแบบยาวก็มีจ้า เฮาก็เลือกกินได้ตามความถนัดเฮาเนาะ อืม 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 โอ้ย พานานาบ่ได้ พี่น้องฮู้บ่ว่า บักม่วงเนี่ยอันนี้เป็นบักม่วงมันนะจ้ะ เขากินเฮาก็กินปกติเองอยู่ แต่ว่า อันนี้ก็เอามากินกับแจ่วปลาแดกเนาะหรือแจ่วปลาร้านั่นเองเพื่อหยัง เพื่อสิได้เพิ่มรสชาติจ้ะให้มันกลมกล่อมขึ้น บางอันบักม่วงมันมันก็สิโกะอมส้มอยู่แล้วเนาะเฮาเอามากินกับ แจ่วปลาแดกนี่ก็สิเป็นรสชาติแบบ เผ็ดเข้มกำลังดีจ้ะ เป็นแห้งปลาแดกเป็นตอนนะพี่น้อง ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮากะ เขาเอิ้นว่า สีกินก็ได้จ้ะแบบ อันนี้ตอนปลาแดก ปลาเป็นๆอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นวิถีชีวิตที่กินมาแต่น้อยเนาะ ผู้ใดมาเบิ่งก็สิว่าโอ๊ย คือบ่เฮ็ดให้มันสุกอันสุกเฮาก็มีจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ กินอันเป็นโตเขาเรียกว่า ปลาแดกตอนให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นอีกแบบนึงเด้อ อ่าในแจ่วนี่ก็สิหอมพวกอ่า หอม ขั่วกระเทียมขั่วจ้ะตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดที่ไปคั่วแล้วเนาะมันก็สิมีความหอมของมันอยู่ เนี่ยดมมันก็ได้ โอ้ยกินปลาแดกนี่บ่ถึงพูดถึงจ้ะ ได้กินแล้วหอมหวนชวนกินอีหลีพี่น้อง อืม คัก คักอยู่ โอ้ย โอ้ยยั่วน้ำลายจ้ะยั่วๆจ้ะพี่น้องยั่ว อ๋อ อืม แซ่บเด้อ อ้ว กินหลายก็เริ่มเผ็ดแล้วล่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องจ้ามื้อนี้จ้า บักม่วง บักม่วงกับแจ่วปลาแดกเนาะ แซ่บอีหลี โอ้ อันนี้เขาก็เป็นตอนแบบหั่นบางเนาะจ้ะ หั่นบางมันก็จะได้รสชาติอีกแบบนึง รสชาติเดียวกันนะจ้ะแต่ มันคือเนี่ยเราสามารถคุยปลาแดกได้หลายขึ้นเนาะ คุยเขาเรียกว่าคุยเนาะแถวบ้านเนาะ มาจ้ะ ค่ะ สองไม้สองมือพี่น้อง มากินนำกันจ้า เดี๋ยวสร้างน้ำปลาหวานขึ้นมา เดี๋ยววันหน้าสิพามากินกับน้ำปลาหวานเนาะ ว่า น้ำปลาหวานกับบักม่วง สิแซ่บเข้ากันบันไดจ้าอืม ล้างมือแล้วจ้า โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ได้จ้าเด้อแมวกัด มาเอาพี่น้อง แมวอยู่กับแมว กินจนสิเบิร์ดแล้วพี่น้อง ครับอยู่ อืม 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 เผ็ด พอไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังใดกะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ ที่รับชมจนมาฮอดตอนนี้ กะพามาม่วนมาแซ่บนำกันจ้า เอาไว้เถอะนะสิพาไปกินหยังกะให้พี่น้องติดตามเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบเบ้พาเพลินในเด้อจ้าเด้อ เบเบ้ขอตัวลาไปก่อนจ้าเป็นไร สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า